สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามผ้าพีผ้าน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 คึกคักพี่น้องเนาะคึกคักพี่น้องวัววันนี้มีทุกสายเลยพี่น้องเนาะมีทุกสายสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อสายสวยงามมีทุกสายพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังงัวงามเฮาสิอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศเบิ่งราคาอัปเดตราคาพี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเปิดคลิป ใหม่ๆกับ บ้านสมหวังงัวงามเฮาพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้บรรยากาศพี่น้องเนาะฝนลงเม็ดที่พี่น้องช่วงนี้ฝนกำลังเงียบอยู่ก็ให้ระมัดระวังพี่น้องวิพามาตามนัดเพิ่นว่าพี่น้องเนาะสิเข้าภาคอีสานเฮามื้อนี้ก็เข้ามาอีหลีพี่น้องมื้อนี้มาอีหลีอ่ะ ฟังข่าวกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะติดตามข่าวจากทางราชการเพิ่นอย่างใกล้ชิดเด้อพี่น้องเนาะ ไปงัวใหญ่งัวใหญ่ เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องงัวใหญ่เพิ่นอ่ะ มาเบิ่งพี่น้อง สวัสดีลูกสวัสดีครับเปิดชีพกับงัวแม่สาวหน่อยเฮาพี่น้องเนาะ จักบาทลูกเขาเปิดไว้
บ่แพงเด้พ่อ
เท่าใด
10,500
10,000 กับ 500พี่น้องต่อรองได้อีกจักน้อยเพิ่นว่าเนาะ มองหรือต่อบ่ได้วะ
ได้
<laughs> ได้อยู่จักหน่อยของซื้อของขายเพิ่นว่า10,000 กับ 500พี่น้องงัวแม่สาวหน่อยตอนพี่น้องเบิ่งงัวสายเพิ่นหน้าเบิ่งเป็นตาเลี้ยงดีพี่น้องเป็นตาเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ลูกพ่อหลอดได้พี่น้องบ่แม่นงัวธรรมดาเฮาลูก KF68 เจ้ากาเลต KF68 พี่น้องเนาะนี่สูงนี่พี่น้องสูงเอาไปเลี้ยงได้เลยเล็บดีเนาะเล็บจิกดีเล็บดี งัวบ้านแต่ว่าเล็บดีพี่น้องเนาะ10,000 กับ 500มาจากไสลูก
อยู่ป่าติ้วครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
095
095
710
710
1869
1869เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะนี่เป็นตาเลี้ยงของเพิ่น10,000 กับ 500ต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมมาสวัสดีพ่อมีมื้อนี้มาตาเช้าสวัสดีครับ แม่ลูกบ่นี่ นั่นบ่ลูกเพิ่น โอ้นี่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่นนะแม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องเป็นลูกงามแม่ประมาณลูกแม่เพิ่นประมาณลูกสองเนาะ แม่เพิ่นประมาณลูกสองแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้อง ลูกสาวงามงามลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นถ่ายสูงอยู่145บวกสีดีพี่น้องเนาะแต่ยังโค้งแน่เพราะว่าเพิ่นให้นมลูกอยู่นะพี่น้องเนาะนี่ไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ เปิดไว้จังไดคมนี่ห้อยมี
9,500ครับ
19,500นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องเนาะ
20,000 นี่อาจารย์
บ่แม่น20,000บ่ถึง20,000 19,000 กับ 500พี่น้องนะลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะลูกสาวเพิ่นงาม 19,000 กับ 500พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด เพิ่นเบิ่งยังมัน <laughs> เพิ่นหยุมเบิ่งเนื้อบ่โอ้เพิ่นบายเบิ่งเพิ่นหยุมเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเบิดซุอย่างเพิ่นสิเอาไปเลี้ยง <laughs> อ่ะสนใจ
สนใจแล้วนี่อาจารย์
โอ้กำลังต่อรอง
ว่าหน้าใหญ่เพิ่นนี่
โอ้กำลังต่อรอง <laughs> 19,000 กับ 500อ่ะ
ครับผม
แม่นั่นกับแม่ลูกบ่
ครับ ขายลูกมันเอาเรื่องแม่อาจารย์
ใส่ลูกเพิ่น โอ้ลูกขายไปแล้วลูกขายไปเท่าไหร่ลูกผู้
ขายไป6,500
โอ้นั่นลูกผู้งามๆนั่นโอ้ยงามเลยพี่น้องงามลูกชายเพิ่นงามงาม6,000 กับ 500เหลือแม่อยู่เท่าไหร่บัดนี้
เหลืออยู่แม่อยู่11,000
11,000
ครับผม
โอ้แม่ลูกแรกเด้พี่น้องนั่นใหญ่ๆน่ะแม่ลูกแรกนี่ลูกเพิ่นงามๆเนาะต่อไปเป็นลูกแม่เด้พี่น้องลูกผู้งามๆลูกเพิ่นเลี้ยมโตดีๆเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเหลือแม่เอาไปต่อยอดได้เนาะเหลืออยู่ 11,000 โอ้พี่น้องงัวเสียมีหอยมีมื้อนี้เป็นตาซื้อเลี้ยงเบิดแล้วบ่
1,000 บาทครับ ครับ ครับนี่ตัวหนึ่ง9,000อาจารย์นี่
โอ้นี่โอ้แม่สาวนี่
ขายแม่ไว้แล้วนี่
โอ้แม่สาวนี่9,000ซื่อๆพี่น้อง
9,000ซื้อๆนี่
โอ้เบิ่งถ่ายงามเนาะถ่ายงามถ่ายงามน้ำไตดีพี่น้องต้นโตดีนี่ 9,000 ซื่อๆเด้พี่น้องเนาะ 9,000 ซื่อๆพี่น้องนี่ 9,000 ซื่อๆเด้พี่น้องมั่วแม่สาวหน่อยต้นพี่น้องเลี่ยมโตดีเนื้อดีหน้าหนาหย่นๆพี่น้องนั่นหน้าตาเพิ่นลูกมีเรามีกออยู่ก็แล้วกันพี่น้องตัวนี้ 9,000 กับ 500ซื่อๆ 19,000 กับ 500แม่ลูกลูกแม่ตัวนั้นเหลืออยู่
ครับ
11,000 พี่น้องแม่นั่นเนาะอ่ะ ขออนุญาต เบอร์โทร
0854757314ครับอาจารย์
อ้าวนี่คือเบอร์โทรหอยมีจากอาสามารถผมทวนให้พี่น้อง
อาจารย์เสียนี่
08 547 573
อาจารย์ไปขายค่าทุกข์ให้เจ้า เทียบซี่อยู่ตลอดถามสมหวังว่างามโลดเลย
57314 หอยมีจากอาสามารถพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> โอเคอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อเสียมีเด้อมันมานครับผม
ครับผม เอายังไงเอา
08
8,500 เด้อไปสำหรับเจ้า
547 573 14 หอยมีจากอาสามารถตัว 9,500 พี่น้องตัวนี้9,500เด้อพี่น้องเด้อแม่สาวหน่อยๆตัวนี้19,500แม่ลูกลูกแม่เหลือตัวนั้นแม่ลูกผู้นั้นแม่ใหญ่ลูกแรกอยู่ลูกผู้เพิ่นเหลืออยู่11พี่น้องเนาะ11,000นี่คือราคางัวมื้อนี้อันนี้คือแม่ลูกมั่งนี่สายเลี้ยงพี่น้องเนาะขออนุญาตครับอันนี้แม่ลูกเนาะ
1,000 เลย ไปสีเลยมีไก่ น้อง
แม่ลูกลูกหยังฮึ ลูกผู้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้แม่เพิ่นจะโค้งแน่เพราะว่าลูกได้ลูกผู้ตัวนั้นแม่บ่ แม่สาวหน่อยพี่น้องเพิ่นได้มา3ตัวแม่ลูกเปิดจังไดลูก
แม่ลูก18,000ครับ
18,000พี่น้อง18,000แม่ลูกลูกผู้เด้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้ แม่ใหญ่โครงสร้างใดลูกงามเด้พี่น้องลูกชายงาม18พี่ซื้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะแม่สาวเท่าไหร่
แม่สาว8,500ครับ
8,500เด้พี่น้องตัวนี้แม่ใหญ่เด้พี่น้องเนาะ บ่ถึงหมื่นพี่น้องแม่สาวนี่บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องแม่สาวเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะนี่เบิ่งต้นโตหน้าตาเพิ่นอยากโค้งแน่จังน้อยขาดน้ำเลี้ยงแน่เอาไปเติมเต็มเอาพี่น้อง 8,000 กับ500 8,500เนาะพี่น้องราคางัวเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งลูกชายเพิ่นรอลูกชายรอพี่น้องตัวนี้พุ่นลูกชายเพิ่นบ่ธรรมดาเด้พี่น้องพูดอ่ะโอ้ลูกชายเพิ่นพี่น้องอ่ะ18,500อยู่บ่
ครับ
18,500กับ10กับ 8,500พี่น้องเนาะโอเคเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
096ครับ
096 ก็791
791 4804
4804ห้อย
ห้อยน็อตพนม
น็อตพนมไพรพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมา3ตัวเป็นตาซื้อของเพิ่นทุกสายเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงแม่ลูกสายเลี้ยงแม่สาวหน่อยอันนี้ถือๆราคาย่อมเยาต่อรองได้โอ้ยเสียน็อต
ราคาย่อมเยา
ผู้ใดเฝ้า เอาไปเลี้ยงโทรมาเฝ้าโทรมาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม เสียนอดจากพระนมไพรเพิ่นใดมาพี่น้องเอาฝ่าวต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะนี่บ้านสมหวังงัวงามเห็นงัวงามทางพี่น้องสิข้ามไปให้พี่ให้น้องรับชมกันพยายามหาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมพี่น้องเนาะ อีหลาอีหลารถอ่ะ ยางมาพี่น้องเนาะเห็นงัวงามทางพี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นหัวโล้นนี่พี่น้องเนาะเป็นโล้นธรรมชาติมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับเปิดจังไดครับผม 16,000 แม่สาวงามงามพี่น้องแม่สาวงามตนโตดี 16,000 พุ่นอ่ะท้ายสูงอยู่145บวกพี่น้องเป็นแม่สาวสายพัฒนาสายเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่น 16,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ นี่ 16,000เด้อพี่น้องราคาวัววันนี้ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิอนุญาตบ่เพิ่นย่างหนีอ่ะ 16,000 สายเลี้ยงงามยืนเท่หุ่นดีพี่น้องเนาะ หุ่นดีเนื้อหนังดีตนโตดีงามแล้วเป็นงัวงามเพิ่น สายใดคือครับพ่อใด ฮู้พ่อเพิ่นบ่
แม่นครับ
16,000 เนาะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่
089
089
513
513
9546
9546พี่น้องแม่สาวเอาไปเลี้ยง16เพิ่นเปิดไว้งามๆพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม ข้อมูล ลูกบ่ได้บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ สายเท่าไปสายเท่า
แล้วเราก็จะไปใครเรื่อง
เวียดเอาไปแล้วพี่น้องตัวนี้เวียดเอาไปแล้วเท่าใดเนาะตัวนี้
จะบ่ยาก
<laughs> เท่าใดเพิ่นขายไปนี่20,000 กว่าพี่น้องตัวนี้20,000ยังก่อน26,000เด้อพี่น้องตัวนี้26,000แม่บักใหญ่นี่26,000พี่น้องตัวนี้26,000เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ เห็นงัวงามตัวหนึ่งทางพี่น้องเนาะ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่งทางพี่น้องเนาะพยายาม หางัวงามให้เบิ่งในคลิปนี้พี่น้องเนาะเอายางมาขออนุญาตเพิ่นงามๆตัวนี้เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องคู่นี้คมนี่พี่น้องเนาะนี่แม่สาว งามๆเพิ่น งัวหลายพี่น้องเริ่มเข้ามาเลยพี่น้องเนาะ งัวเริ่มเข้ามาเลยพี่น้องเนาะ งัวเริ่มเข้ามาแล้วอุ้ยหลายแล้วพี่น้องเนาะ นี่สองแม่สาวหน่อยเพิ่นกำลัง ต่อรองกันพี่น้องเนาะอุ้ยงามอีหลีพี่น้องเนาะ เป็นงัวเลี้ยงงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับ งามๆนี่จักบาท
23,000
23,000 งามเลยพี่น้องเป็นแม่สาว 23,000 เบิ่งแข้งขาต้นโตน้ำไตเพิ่นท้ายสูงอยู่145บวกพี่น้องเนาะเนื้อหนังต้นโตดีเบิดพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้พี่น้อง
23,000
23,000 แม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
แม่ใหญ่เอา22,000
22,000 อันนั้นใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนี้งามกว่า <laughs> เนาะราคา2322พี่น้องอ่ะ2ตัวก็45เนาะ2ตัวก็45ต่อรองเอาไปเลี้ยงได้ทั้ง2ตัวเลยพี่น้องเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้ว่าซื่อๆดอก
ต่อรองได้
บ่ได้จักเที่ยดอก
<laughs> เปิดไปซื้อๆไปไปลูกไปไปโอ้สายเท่าเพิ่นไปไปไปลูกไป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  ไปไปลูกไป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  ไปไป
โคตรเห็นแน่นี่
โอ้ เอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
093
093
091
091
9840
9840เนาะ เอาไม้ขนาดทบทวนกันนะครับงัวงาม
093
093
091
091
9840
9840พี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงสายเลี้ยงพี่น้อง23กับ22เนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม สวัสดีครับบาทนี่มาหาบ่าวคมสัน
สวัสดีครับแม่ลูกลูกผู้อย่างดีเด้อ
บ่าวคมสัน
แม่ลูกลูกผู้ 14,000
แม่ลูก ลูกดื้อ <laughs> ลูกดื้อคือเจ้าของเพิ่น
ว่าลูกผู้ลูกผู้ลูกผู้ ลูกคาเลยคากินจนเป็นหมื่น
เว้ยพี่น้องมาเบิงมาเบิงบาทนี่มาเบิงงัวหอยคมสันเสียคมสัน
ครับก็หนาทานะครับหนาทา
บ่าวคมสันเฮาได้แม่ลูกลูกผู้
เพื่อนออก
มา
14,000
นะครับลุงแล้ว
คือตันแท้
เดี๋ยวที่ท้ายสนาม
ตันคักได้พี่น้องเนี่ย
คือเจ้าของครับ
ตันคักคือเจ้าของคักว่าแต่ตันเนาะ
เอาครับรถทะเบียน 101 นะครับจอดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยขวางทางอยู่ผมมือเช้านี่ผมก็ไป
บ่าวคมสันตันอีหลีพี่น้องอ่ะมาเบิงบักผู้น้อย อ่ะพี่น้องตันคัก
กาดตรงแล้วยังไม่ทันไปออกนะครับ
อ้าวงัวบ้านๆเฮาตันแม่เพิ่นลูกเพิ่นพี่น้องเนาะของบ่าวคมสันเฮาตัน14เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
อยู่โฮมแต่นั่น ทะเบียน 101 นะครับทะเบียน
14,000ได้พี่น้องนี่ 14,000เนาะ
ผมจำไม่ได้นะ
ครับ
เอ
ครับ
14,000
้ยพี่น้องถือตัวละ7 เท่านี้พี่น้อง
อยู่โฮมแต่
คือตัวละ 7,000
เบิ่งงัว7ที่ละพี่น้องตันขนาด
ไปเคลื่อนออกนะครับเด้อ
ตันจือลือเลย
ขาได้เป็นหมื่น
ท่านผมใจของงานผม
<laughs> เอาไปเลี้ยงต่อยอดได้
ถูกลงบวก
ครับ
เอาไปต่อยอดได้กำไรอย่างเดียวพี่น้องบ่าวคมสันเพิ่นว่า
เนี่ยนั่น ไปเดี๋ยวนี้นะครับมันขวางทางเขาออก
วาวเองวาวเอง
061-191-4639
ทางไป ลงว่าขึ้นว่าเนี่ย
วิทยุท้องถิ่นไทย 92.50 ดอนยะลาเรดิโอ
จอดขวางตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ยังบ่ทันออกนะครับทะเบียน
เปลี่ยนหม่องแล้วเด้อ
โอ้ยเปลี่ยนมองแล้ว
101 ไปออก
มาอยู่ดอนยะลาน้ำสาว
โอ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
บ้านดงแล้ว
้ดอนยาลาดล่ะโอ้โอ้อ้าว
สาวบ้านดง 9 โมงเช้าถึง5 โมงเช้า เสาร์อาทิตย์
ครับผู้ใดอยู่ใกล้กัน
เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนาะ
มื้อละ 2 ชั่วโมง
จดทะเบียนแล้วก็
โอ้มือละ2 ชั่วโมงเปิด
ล่ำลง
เพลง
แจ้งมาบอกนะ
เปิดเพลงทั่วไป
ทะเบียนรถติด
ทั่วไป บ่เปิด
บ่เปิดแต่เพลงชาติกับเพลงสตริง
ทางอยู่ของแต่นั่น
ครับธรณีกันแสง <laughs> โอเค
ตอนนี้กันแสง3เพลงบ่เปิด
ขอบคุณท่านสารวัตรปรีชานะครับเพิ่น
14 บ่าวคมสันเพิ่นย้ายหม่องย้ายบอล
14,000
ได้ซอย
มาอยู่บอลใหม่เด้อพี่น้อง
มาอยู่
FC เพิ่นผู้ใดติดตามชมติดตามรับฟังก็ย้ายหม่องมาน้ำเพิ่น
ให้นะครับพาใต้สนามกับพญน้ำ
หมุนคืนมาใหม่อยู่ที่
92.50 ดอนยะลาเรดิโอ
จัดรถจัดลา
โอเค
ถนนวารีราชเสด็จเทศบาลซอย3
ขอบคุณนะครับท่านสารวัตร
โอเคครับบ่าวคมสัน
บ่าวคมสัน
กำนันนะครับ
รับฟังได้ตลอดเวลาคนเดิมแต่ว่าขายงัว
คนเดิม
ซอยทั้ง
ขายว่า
แบบใหม่บาทนี่ขายงัวแบบใหม่
สนามนะครับ
<laughs> ถึกๆตัวละ 70,000 14 ตัวละ
ตัวละ 7,000
เป็นตะทุกออกจาก
7,000 พี่น้อง
70,000
ทางใดก็ทุกออกเลยเด้อ
<laughs> ตัวละ 7,000 14 2ตัว
ก็ให้เบิด
ประกาศตั้งแต่เช้าแต่ว่าไปออกให้จอดตะวันนี่
โอ้อ้าว ขอบคุณหลายๆมันมาเด้อบ่าวคมสันเอาเพิ่นขายงัวถือพี่น้องเนาะเบิ่งที่ละงัว7,000 พี่น้อง
ครับก็ออกจอดทั้งถนนใหญ่กับ
โอเคเลย อ่ะ ย่างต่อพี่น้องโอ้งัวหลายพี่น้องงัวหลายหลายพี่น้องเนาะ
ขอความร่วมมือนะครับจะจอด
งัวหลายหลาย
วาง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้งัวคือหลายเด้อ
หลาย
หลายเนาะ
กำลังทยอยมา
หลายแฮง กำลังทยอยมากก็หลาย
มันมาหลงทางมันเข้าบ่ได้
ระวัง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  สีแดงจึงครึ่งตัวนะพี่น้องเนาะ
ครับก็เดินเขาไปท้ายสนามนะครับท้ายสนามนี่มันจอดหลายอยู่นะครับ
อ่ะ นี่ระวังพี่น้องมา ไอเรื่องหมาแล้วบ่เฮา โอ้บ่ได้ยังมาหาโอ้กำลังมาหาอ่ะ เดี๋ยว หมู่ว่านนี่ก็คุกฝุ่นมื้อนี้อย่าให้คุกตมเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมื้อวานนี่คุกฝุ่นเด้อพี่น้องล่มจะได้ของเชือกงัวหมู่ว่านนี่ มื้อนี้งัวหลายแห่งต้องระวังเนาะพี่น้องเนาะวิภากำลังมาเนาะวิภากำลังมาโอ้มาเพิ่งแม่สาวตัวนี้พี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะทางพี่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับเปิดไว้จังไดครับตัวนี้
ก็ออกไปนะครับจอดจำ
8,500ครับ
18,500แม่สาวพี่น้อง18,500พร้อมผสมหรือเพิ่นท้องแล้วบ่พี่น้องนั่นได้ใส่ไว้แล้วบ่ ผสมไว้แล้วบ่
แต่ย้ำอีกครั้งนะครับอย่าไปจอด
ครับกำลังพร้อมสมครับ
โอ้พร้อมสมพี่น้องพร้อมสมเด้อพี่น้องท้ายสูง145บวกเป็นแม่สาว 18,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 18,500 เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งท้ายเพิ่นงามต้นโตดีเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเป็นสายเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายสวยงามสายพัฒนาน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะ 18,500 พร้อมผสมพี่น้องเอาไปผสมต่อยอดขออนุญาตเบอร์โทรลูก
065ครับ
065
332
332
0018
0018มาจากไสให้ลูก
มาจากปทุมราชครับ
ปทุมราชวงศางัวงามเด้อพี่น้องเนาะปทุมราชวงศางัวงามเพิ่น 18,500 ราคาถูกๆพี่น้องเอาไปต่อยอดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องผมได้อยู่ไกลเด้อพี่น้องทายทำบ่ได้สะดวกปานใดงัวมันหลายพี่น้องเนาะเบิ่งเอาบ่เต็มโตปานใด 18,500 งัวตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะมันหมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งงัวแม่ลูกตัวนี้พี่น้องเนาะแม่ลูก ขออนุญาตลูกแม่ลูกเขาเปิดจังไดครับ โอ้นี่บ่ สะดวกบ่เนาะครับแม่ลูกเปิดจังได เพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกอ่ะ เบิ่งว่าผู้ใหญ่เฮาอ่ะอย่างตอนนั้นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักอยู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องอุ้ยต้องระวังเด้อพี่น้องต้องระวัง งัวหลายยังสิต้องระวังพี่น้องเนาะ อ่ะผมพยายามย่างหางัวงามให้พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ รู้สึกว่าเข้าบ่ทันเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิย้อนกลับไปทางเข้าใหม่พี่น้องเพราะว่างัวงามจะอยู่ทางโซนนั้นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้ผมเข้ามาบ่ทันมีผมก็เลยเข้ามาทางในเดี๋ยวผมสิย้อนกลับไปให้เนาะพี่น้องเนาะกลับไปที่เดิมว่าหามีงัวเลี้ยงพี่น้องเนาะ รถกำลังเข้าพี่น้องรถ เข้ายากพี่น้องเนาะรถเข้ายาก ไปเบิ่งงัวสายสวยงามทางนอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพายาง
จะเป็นหันซ้ายหรือหันขวากับสุดแท้ด้วยครับ แต่ว่าให้ชิดเสาไฟนะครับฝั่งที่มีเสาไฟฟ้า
เมื่อหันนี่ผมลืมเปิด ไมค์ อ่ะลืมเปิดไมค์เปิดกล้องมาเบิ่งพี่น้องเนาะ
สังเกตดีๆนะผมมีเสาไฟจะจอดนะครับ
มาเบิ่งไมค์ตัวนี้14พี่น้องเนาะ
ถึงมันเป็นการ
14,000เมื่อหันนี่ผมถ่ายทำ
สัญจรได้ก็จริงแต่ว่ามันบ่สะดวก
ผมลืมถ่ายผมลืมเปิด
รถไปข้างในบ่ทันกับพี่
กล้อง อ่ะ 14,000 ได้แม่สาวหน่อยต้นพี่น้อง
เข้าสู่ตลาดเท่าทุกอย่าง
14,000 งามๆเป็นสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่น
จังใดก็ขอความร่วมมือกับลูกค้าทุกท่าน
14 ราคาหน้าต่อรองหน้าเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ซอยอำนวยความสะดวก
เดี๋ยวผมมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นใหม่ แต่จี้ลืมเปิดกล้อง <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรใหม่
ถ้าคนมีการหาเงินเกิดขึ้นแล้ว
064 210
มันจะบริฟอนใช้กันได้พี่น้อง
1864เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลย14เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
หาพ่อหาแม่เลยแล้วเขา
14,000 แม่สาวหน้าตาต้นโตแข้งขาน้ำไตเบิ่งเอาพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะนี่ผมมาถ่ายซ้ำพี่น้องผมลืมเปิดกล้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างไหมพี่น้องเนาะมาทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามทางพี่นี่เห็นห้อยศาสตร์กำลังจูงอยู่กับงัวแม่สาวงามงามพี่น้องของห้อยศาสตร์ ได้มารถกำลังเข้าพี่น้องเนาะรถกำลังเข้ามา รถกำลังเข้าพี่น้องเนาะโอ้ยรถกำลังเข้ามา รถกำลังเข้ามารถกำลังเข้ามาหลายพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวผมย้อนกลับมา งัวสายเลี้ยงกับบ่ทันมีปานใดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้สายเลี้ยงสายสวยงามบ่ใครเห็นพี่น้องเนาะผมพยายามแพนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแพนกล้องเบิ่งบ่ทันเห็นหลายพี่น้องเนาะ บ่ทันเห็นหลายต้องขอโทษขออภัย การเข้าตลาดยากเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเพิ่งเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะการเข้าตลาดใหม่อันนี้สายเลี้ยงของหอยสาด หอยสาดได้มาไหม หอยสาดได้มาไหมเปิดเจ้าบาทตัวนี้เปิดเจ้าบาท
13,500
13,500 เป็นแม่สาวพี่น้องเนาะ13,500 น้ำไตแข้งขาต้นโตเล่าได้มาใหม่พี่น้องเนาะหอยสาดได้มาใหม่เป็นสายเลี้ยงพี่น้องสายสวยงาม 13,500 แม่สาว แม่นั่นเจ้าบาทโอ้แม่เก่าตัวนั้นเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรแม่
080
080
464
464
2612
2612 เป็นแม่สาวถ่ายสูง140พี่น้องเนาะน้อยๆอยู่แตะวันโตงามพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงโทรมาต่อรองกับหอยชาติได้ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผมมาเบิ่งงัวหอยลบพี่น้องเนาะงัวหอยลบ คนกำลังเพิ่นกำลัง ต่อรองกันพี่น้องเนาะ ของหอยลบมีแม่สาว3ตัวพี่น้องเนาะ แม่สาว3ตัวนายหอยกำลังมาเบิ่งหอยเวียดกำลังมาเบิ่งพี่น้องเนาะอันนี้งัวหอยลบเพิ่นได้มา ตัวนี้จักบาทครับนี่ 13,500 เป็นแม่สาวเป็นตะเลี่ยงพี่น้องเนาะ 13,500 ตัวกลางล่ะครับ หอยเวียดกำลังสนใจ หอยเวียดกำลังสนใจพี่น้องเนาะหอยเวียดกำลังสนใจ <laughs> ก็เพิ่นกำลังต่อรองให้เพิ่นต่อรองก่อนเนาะพี่น้องเนาะของหอยลบเดี๋ยวผมสิกลับมาเพิ่นไปเบิ่งบักผู้น้อยงามตัวนี้พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งพ่อพันธุ์พี่น้องเนาะพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ สายงัวงามอนาคตพ่อพันธุ์งามๆเพิ่นพี่น้องเนาะ บ่ฮู้สายเพิ่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปสอบถามเพิ่น ผู้น้อยงามๆ มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง ต้นโต เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองเป็นผู้น้อยอุ้ยตันขนาดพี่น้องเนาะ <laughs> ขออนุญาตครับเปิดเจ้าบาทครับตัวนี้ 16,000 ซ้ายใดฮือ ซ้ายใดฮือ KF31 KF31 งามงามพี่น้องเนาะต้นโตดี 16,000 พี่น้องเพิ่นต้นโตเอาไปเป็นพอคอกพอไข่พอพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องยืนดีเลี่ยมโตดี นะพี่น้องเนาะ16,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอไข่พอพันธุ์ในตัวนี้พี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะนี่ถ่ายนะพี่น้องเนาะตะนอกการยืน นี่เหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดเป็นพอคอกพอไข่พอพันธุ์สาย KF31 พี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะไปก็อยากมาตอมมาถามเนาะพี่น้องเนาะเป็นงัวงามสายพัฒนาของเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นงัวพอพันธุ์งามๆอ่ะ16,500เพิ่นเปิดไว้อ่ะสาย KF31 พี่น้องนารอยืนดี มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรยังเหรอว่าเขา
โอ้งัวเพิ่นบ่ จาก099 832 1692พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เป็นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์สายดังเพิ่นพี่น้อง KF31 งัวงามงัวรอโอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันมานะครับผมนี่เป็นงัวรอเด้อพี่น้องเนาะงัวเพิ่น อ่ะย่างต่อพี่น้อง รถกำลังมารถกำลังหลายพ่อซักได้จังได้มามื้อนี้พ่อซักได้งัวไปเบิ่งทางพี่ มาขออนุญาตแม่สาวบาดนี้มึงหันได้เบอร์โทรเพิ่นแม่สาวเปิดจังไดลูก
ครับ 17,500ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่
แม่นครับสาวฟันน้ำนม
ตัวใหญ่ๆนี่ 17,500 ใหญ่เด้พี่น้องท้ายสูงประมาณ145บวกเบิ่งแข้งขาต้นโตหน้าตาพร้อมผสมพี่น้อง
ครับผม ครับแม่ใหญ่ครับ ครับ
สีดี ลูกพัฒนาสายพัฒนาเพิ่นนี่พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลย
ตาเลี้ยงครับแม่นี่
สายเลี้ยงพี่น้องเนาะดีเนาะ17,500เนาะ
ครับ
โอเคเลย เหลือตัวเดียว
17,500แม่นครับ
ครับครูน้อยตัวนั้นเนาะ
ครับคุณน้อยครับผม
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาดนี้
099
099
832
832
1692 ครับ
1692พี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองผู้ใดเอาไปเลี้ยงพี่น้องงัวไปตาเลี้ยงขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
พอซักได้มาหลายตัวอยู่บ่มื้อนี้
พ่อใหญ่หางัวเลี้ยงบ่พ่อใหญ่นี่ 17,500แม่ใหญ่ๆนี่
งัวหน่อยมาเนาะ พอรอแค่แล้วว่า
ต่อรองได้ครับนี่ตาเลี้ยงนี่สาว
พอซักได้มา โอเค
ล่ำดีปานยังนี่
อ่ะอย่างต่อมาแล้วบ่ครับเฮา บ่ได้มาหลายอยู่บ่ล่ะ โอ้เป็น นั่นบ่บังอยู่นี่บ่ อ๋อน้อยๆนี่แม่สาวน้อยๆนี่เปิดจักบาทครับน้อยๆนี่ โอ้เพิ่นกำลัง หมักนำ95เป็นสายพัฒนาต่อยอดได้ 9,500 บ่ อู้ยพี่น้องงัวบ่พอหมื่นเบิ่งต้นโตเพิ่นสีออกกาบไหลสีนวลๆพี่น้องเนาะนี่ 9,500 ด้วยแม่สาวตัวนี้ตัวต่อไปเท่าไหร่ 13,000เนาะตัวนั้นเป็นสายเนื้อพี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อเพิ่นแม่นโอ้ตัวแม่คือกันบ่โอ้มันคือตันแต่ว่าแม่นตัวผู้สายเลี้ยงตัวนี้ผมมันว่าตัวผู้มันตันอ้วนขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาพี่น้องเป็นตัวแม่ได้พี่น้องแม่สาว 13,500 นี่พี่น้องเป็นตัวแม่เด้หน้าตาตนโตเพิ่นสีออกคล้ายๆกันสีออกกับอะไรเป็นแม่สาวหน่อยพี่น้อง เป็นแม่สาวหน่อยเด้พี่น้องตัวนี้ผมเข้าไปทางในบ่ได้พี่น้องเนาะเอาเข้าไปทางในบ่ได้มันตันตัวนี้ 9,500 13,500 อีกตัวหนึงอยู่ไส โอ้นี่เปิดจังไหนตัวนี้บ้านนี้ เป็นแม่แยกลูกมาเป็นตีเป็นสายเหนือ19,500เพิ่นเปิดไว้สายเนื้อแล้วพี่น้องเป็นแยกลูกมาพี่น้องเนาะโตบักใหญ่19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง3ตัวทบทวน19,500 9,500 13,000แม่นบ่500นำแต่ว่าตัวนี้ตันงามพี่น้องสายเลี้ยง2ตัวสายเหนือตัวหนึ่งขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาดนี้085 046 5605พี่น้องผู้ใดอยากเอางัวไปเลี้ยง2ตัวนี้ตอบโจทย์ได้คันเสือไปต่อยอดสายเหนือตัวนี้19,500ต่อมาโทรมาโอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมต่อรองได้ทุกตัวเนาะโอเคครับผม พอสักก็มาจากตัวมื้อนี้
สาม
3ขาย1ขายเพียงแล้วเหลือ2
เหลือตัวเดียวนี่
โอ้เหลือตัวถืออยู่ก็พอครูหน่อยตัวนั้นมุมๆนั่นคนมักคักได้แนวนั้นซื้อนะ
มักอยู่แล้วมันซื้อถูก
ซื้อถือโอ้
5,000 กว่า
โอ้เอ้านั่นบ่เดียวนี่ โอ้5,000กว่าพี่น้องเนาะ นี่ของเสียสากเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตลูกสะดวกบ่เนาะขออนุญาตเปิดจังไดครับตัวนี้ เป็นแม่ลูกเนาะ แม่นบ่นั่นบ่ลูกเพิ่นโอ้แม่ลูกพี่น้อง 28,000 เดี๋ยวไปเบิ่งลูกเพิ่นลูกเพิ่นบังอยู่พี่น้องเป็นงัวสายพนางัวโหลด 28,000 ท้ายสูงเลยพี่น้องเป็นท้ายสูงอยู่150บวกเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นให้นมอยู่มันโค้งจักหน่อยเป็นงัวสายพนาเพิ่นพี่น้องอยากโค้งอ่ะ พี่ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเนาะลูกเพิ่นบังพี่น้องเขาไปทายถ้ำยากงัวมันหลายพี่น้อง <laughs> งัวหลายหลายนั่นลูกเพิ่นกำลังกินนมลูกผู้บ่คือลูก อ๋อลูกแม่พร้อมป้า 28,000 นี่ลูกแม่เด้พี่น้องเป็นงัวสายเพิ่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาเบิ่งลูกเพิ่นโอ้นี่บ่โอ้เดี๋ยวตัวมาแม่นตัวนี้ ตัวนี้ลูกผู้โอ้นั่นๆๆตัวนั้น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 พี่น้องนั่นลูกเพิ่น อ่ะนั่นตัวนั้นพี่น้องลูกเพิ่นเด้อลูกของตัวนี้ 28,000 ตัวนี้บ่แม่นเนาะลูกเนาะ โอ้ตัวนี้โคมนี่เท่าไหร่ลูก 40,000 เนาะ แม่นี่ลูกประมาณลูก2เนาะลูกเนาะนี่ลูกผู้เพิ่นพี่น้องเนาะลูกผู้ตันลูกเพิ่น42แม่โค้งสร้างใหญ่พี่น้อง150บวกได้พี่น้องเพิ่นแม่เพิ่นเป็นงัวโค้งสร้างใหญ่42กับลูกไส้ตันกับลูกไส้เพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้แม่นี่28กับลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรก่อนลูก 081 116 3728มาจากไสให้ลูก ยโสเฮานี่แหละเนาะขอบคุณหลายๆลูกมันๆไปเบิ่งลูกของแม่นี่พี่น้องเนาะเป็นลูกแม่เด้พี่น้องเป็นงัวลูกแม่แม่นี่ใหญ่พี่น้อง42ลูกชายใหญ่แม่บักใหญ่แม่โครงสร้างเพิ่นใหญ่ๆพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางพี่แฮงใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะแม่ใหญ่แฮงผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แต่ว่าลูกของแม่นั่นบ่ทันเห็นพี่น้องเนาะหาบ่เห็นเป็นลูกแม่พี่น้องตัวนั้น หาก็บ่เห็นจักไปไส <laughs> จะโอมาอยู่ทางน้ำแม่ล่ะว่าสิไปเบิ่งทางเพิ่นนี่มาอยู่น้ำแม่ล่ะพี่น้องเป็นลูกสาวดิพี่น้องเป็นลูกสาวเพิ่นนี่เห็นโตชัดๆพี่น้อง 28,000 2ตัวแม่ลูกเป็นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ พ่อนุ่นได้มาอยู่บ่
นี่เนี่ยน้ำดำนี่
อ้าวโอ้ซุ่มน้ำดำนี่พ่อนุ่นเพิ่นได้มาซุ่มน้ำดำ
วัวหยังวัวเล่
อันเป็นงัวมุมงัวยอดนิยมตัวนี้
ไอ้นี่ 12,000
ผู้ใดก็ถือผู้ใดก็ถามหางัวมุมเพิ่นว่า
แม่ลูกนี่
แม่ลูก 12,000 พี่น้องเนาะลูกผู้แม่ลูกลูกผู้12เพิ่นเปิดไว้
อันนี้ 20,000นี่
นี่ อันนี้ 20,000 แม่เล่
นี่
แม่เล่ลูกผู้ลูกเล่คือกันพี่น้องโอ้เล่มันแล้วเนาะลูกออกเล่มันแล้วพี่น้องเนาะนี่หมื่นอ่ะเท่าไหร่ก็ล่ะ
ลูกกู สอง
20,000ซื่อๆอันนั้น 12,000 กับ
20,000กับ12,000
20,000 แต่ว่าแม่ใหญ่
สี่ตัว30,000ก็ได้อยู่นี่
โอ้ต่อรองเอาโอ้ต่อรองเอาก็ได้พ่อนุ่นเพิ่นว่าเอามาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อนุ่น
087
087
250
250
7873
7873พ่อนุ่นจากโน่นเขาเฮาพี่น้องเนาะได้สายมุมๆมาพี่น้อง10 12กับ 20,000 แม่ลูกลูกผู้สายซาโลเล่แม่บักใหญ่พี่น้องโทรมาต่อรองเพิ่นได้
เนี่ย กันเอาเบิด บ่ทันได้ต่อก็30,000แล้ว
ถ้าเอาเบิร์ด4ตัวนี่2โคมนี่ 30,000 แล้วบ่ทันได้ต่อได้นี่นอกนั้นต่อมาเบิ่ง <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานพ่อนุ่นหมานครับผม สวัสดีครับพอลีได้แม่ลูกมาบ่ โอ้แม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องของพอลีเพิ่นอุ้ยลูกงามแดงจึงครึ่งคักลูกเพิ่นโอ้ลูกงามเนาะแดงพี่น้องแดงคักแดงจัดจ้านแล้วก็สวยพร้อมแม่โค้งสร้างพี่น้องแม่โค้งสร้างใดเลยถ่ายสูงอยู่150บวกโดบ อ่ะเปิดที่ไหนพอลี 27,000ได้พี่น้องตัวนี้ 27,000 โอ้เบิ่งอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นงาม 27,000 นี่ลูกสาวงามพี่น้องเนาะงามของเพิ่นอีหลีพอลีจาก บ้าน น้องเป่าบ่ฮึน้องเป่าเฮาได้มาพี่น้องเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
097
097
0290
0290 716เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเอาแม่สาวหน่อยไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ 20,000 กับ 7,000 เด้อพี่น้อง2ตัวนี่ 20,000 กับ 7,000 งัวงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลี สวยๆไปตาเลี้ยงเพิ่นพอลีจากบ้านน้องเป่าเฮาขอบคุณหลายๆหมานครับผม บ้านสมหวัง งัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้านี้เอาประมาณนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องวิภากำลังมารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆเด้อพี่น้องเด้ออ้าวติดตามข่าวฟังข่าว จากทางราชการก็แล้วกันพายุกำลังเข้านะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องผู้เลี้ยงงัวแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามเฮาจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ